ตอนไฟป่าและหมอกควัน
<coughs> นี่มันควันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไฟไหม้ป่า โอ้ยอุดจมูกไว้นะเหมียว อ๋อคุณทหาร
ไฟป่าและหมอกควันมักจะพบในช่วงเดือนธันวาคมถึงพฤษภาคม เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง จึงเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าได้มากขึ้น ประกอบกับการกระทำของมนุษย์ นอกจากนี้ประเทศไทยยังได้รับผลกระทบจากหมอกควันและไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสุขภาพของประชาชนด้วยนะครับ
แล้วจะจะทำไงดีล่ะครับ
เกิดเหตุแบบนี้ต้องตั้งสติให้ดีๆนะครับ ผมขอแนะนำวิธีดูแลตัวเองในเบื้องต้นดังนี้นะครับ หนึ่ง ใช้หน้ากากอนามัย สอง เปลี่ยนหน้ากากใหม่เมื่อสกปรก สาม ปิดประตูหน้าต่างไม่ให้ควันเข้ามาในอาคาร สี่ ไล่ควันออกจากบ้านเรือน ห้า ไม่เผาสิ่งใดที่เป็นการเพิ่มหมอกควัน หก พาเด็กผู้สูงอายุที่เป็นโรคหอบหืด โรคหัวใจ ผู้พิการออกจากบริเวณที่มีหมอกควันมาก เจ็ด ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบพบแพทย์ทันที แปด คอยฟังข่าวเตือนภัย ปล่อยเป็นหน้าที่ของพวกเราเองนะครับ ทหารพร้อมให้การสนับสนุนตามศักยภาพและขีดความสามารถ ทั้งนี้ทางทหารก็ได้จัดชุดปฏิบัติการควบคุมไฟป่าและหมอกควันลงพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ได้ยินแบบนี้ค่อยโล่งใจหน่อย